ตัวนี้ตัวเริ่มต้นของตัวสปอร์ต เครื่องยังเป็นตัวเดิมถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
พันหกสิบอู้หนักเหมือนกันนะเนี่ย
น้ำหนักตัวรถนะครับ
หนัก ครับ หนักเหมือนกันนะนี่ อ๋อ ตัวนี้ห้าแสนแล้วถ้าเป็นตัวท็อปมันเป็นยังไงอะ อันนี้มียางอะไหล่ไหม
อะไร ไม่มีครับตัวนี้ไม่มียางอะไหล่ใช่ครับ
อ้าวเหรอ เพิ่งรู้
ถ้าเป็นรุ่นใหม่มาจะไม่มียางอะไหล่นะครับ
ไหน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 ดูสิ
อันนี้เป็นแค่ช่องช่องวางของ
โอ้ทำไม ทำไม โอ้ เดี๋ยว วางอะไรบ้างเนี่ย โอ้
แต่เป็นพวกรองเท้าอะไรพวกนี้ครับใช่พวกรองเท้า
อ๋อ เออ ที่ซ่อนตังเมียผมเลยนะเนี่ย
<laughs> ก็ซ่อนได้พี่ถ้าแบบนี้นะ
โอ้โห แม่แม่เซลก็ยังแนะนำอีก
<laughs> ไว้ซ่อนซ่อนได้ฮะ
ซ่อนได้
ใช่
แต่ซ่อนนี่หนูไม่ได้นะ เดี๋ยวนะไอชุด อันนี้มันก็มันแถมอะไรมาบ้างเฉพาะชุดนี้
ถ้าแถมใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
ก็จะเป็นหมายถึงว่าของของตกแต่งเพิ่มเติมใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับเอ๊ะ
อ่าก็จะเป็นผ้ายางมา
พยางอ่ะก็คือตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ก็คือผ้ายางมาแล้วก็
อ๋อ แล้วก็ไอไอพวกชุดชุดป่องชุดป่ามีไหม
จะเป็นทาง อ่าชุดป่ะหมายถึงว่าชุดฉุกเฉินอุปกรณ์ฉุกเฉินเนี่ยครับมีมันต้องมันอันนี้มันเป็นนอกเหนือจากของของแถมเราต้องทำแถมไปต่างหากใช่ครับมันมันต้องทำแถมไปในในงบที่เรามีมา
ใช่ครับใช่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  อ๋อเราทำแทน อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวนะ ตัวนี้มัน
อันนี้เป็นผ้ายาง
พยาง
ใช่ผ้ายางหมดเลย
ไม่ไม่ไม่ครับมันไอแม่แรงเมื่อลงแม่แรงเขาเก็บกันตรงไหน
แม่แรงไม่มีมาเลย
เอ้าเหรอ
ใช่ครับรุ่นนี้ไม่มีมาแม่แรง
อ้าวตายแล้ว
แต่ถ้าถ้าแม่แรงจะมีเขาน่าจะมีมาพร้อมกับพวกยางยางอะไหล่
อืม ใช่ครับ
ใช่แต่แต่รุ่นเนี้ยจะเราจะไม่มียางอะไหล่มา
อ้าว แล้วถ้าเกิดยางลงยางรั่วทำไงเนี่ย
ใช่ยางรั่วนี่เราต้องโทรอย่างเดียว
โอ้โห
อ่ะช่วงนี้เขาจะมีอ่าทาง
ศูนย์ service ใช่ไหมประมาณ service
ใช่ใช่ศูนย์วิทใช่
โอ้ย
มา ใช่
เออ ถ้าถ้ารุ่นนี้ไม่มีนี่ก็ก็คิดหนักอะนะ
ใช่ครับเพราะว่ารุ่นรุ่นใหม่ๆเนี่ยคือผมดูแล้วไม่ไม่
ก็ควร
ในอ่าในคลาสนี้นะครับจะจะยังไม่ไม่ให้ยางอะไหล่มา
ครับ อ๋อควรควรจะมีนะผมว่า เพราะว่า ลดราคาตั้งห้าแสนกว่า มันไม่ใช่ ไม่มียางอะไรมันก็
บอกว่าเพราะว่าปกติแล้วรถทุกรุ่นเนี่ยเขาจะมียางอะไหล่มา
ครับ ถูกต้องครับเอ๊ะเอ๊ะแต่แต่แต่รุ่นนี้ไม่มีนะ
อ่า รุ่นนี้ก็ไม่มี
รุ่นนี้ไม่มี อ่าใช่เพราะว่าของ
ใช่ตั้งแต่ตั้งแต่ยาริสถ้าเกิดเป็นเป็น
ของแม่บ้านผมไม่มี
ของคลาสพันสองของโตโยต้าไม่มีมา
ครับเออ ไม่มีเว้ย
ใช่
เออ โอ้โห วัสดุ เออ มัน อันนี้น่าจะเก็บเสียงดีกว่าเดิมหรือมั้ง น่าจะเก็บ เพราะว่ามันผมดูการ ซับบุซับอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยว่าดีดีกว่าเดิมนะ ดีกว่ารุ่น รุ่นเก่ามั้ง
รุ่นเก่าๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เออ อันนี้ก็เครื่องเป็นตัวเดิม อ่ะ เดี๋ยวแนะนำด้านในให้หน่อยครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่า ไม่แน่ครับ อาจจะให้เซลล์พาทดลองขับเลยก็ได้
ถ้าถ้า
เบาะหลังเหมือนเดิมเนาะอุ้ยไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เป็นเบาะผ้าครับ
เอาเหรอ
ใช่ครับตัวเริ่มต้นจะเป็นเบาะผ้าครับถ้าเป็นเบาะหนังเนี่ย
ต้องเป็นตัวประมาณตัวท็อปไหม
จะเป็น ใช่ครับเป็นตัวพรีเมียมขึ้นไปครับ
อ๋อไม่ใช่พรีเมียม
ใช่ครับ
luxu ไออะไรนะ luxury ป่ะ
luxury ก็จะเป็นเบาะหนังแดง
หนังแดง
แต่ถ้าเป็นพรีเมียมเนี่ยก็คือจะหนังแล้วก็ผ้า
ผ้ากำมะหยี่
ปนกันมาใช่
คันนี้ผ้ากำมะหยี่โอ้ยอยากนั่งเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือเหลือบานไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวเซลลองดูดิเนี่ยแนะนำ
ครับผม
เอฟ ซี ผมหน่อยเผื่อ
อ๋อดีครับ <laughs> ก็คือสมมุติเนี่ยถ้าถ้าเป็นตัวตัวพรีเมียมขึ้นไปนะครับ
เออ ครับ
ทางทางทางนี้ก็จะมีมีแอร์ครับผม
มีแอร์หลังให้ด้วยใช่ไหมเออมีแอร์หลังให้ด้วย
ใช่ครับมีแอร์หลัง ใช่แต่ถ้าเป็นตัวสปอร์ต smart เนี่ยแอร์แอร์เขาจะยังไม่ไม่ไม่ให้มา
ครับ อ๋อเออ
ใช่
ควรจะมีนะผมว่าเพราะ
ควรจะมีใช่ครับใช่แต่ว่า
ควรจะมีนะ เนาะ
ถ้าถามว่าเราจะไปทำต่อเพิ่มได้เนี่ยทำได้นะครับ
ทำได้ใช่ไหมครับ
ก็คือใช่ครับก็คือมันจะช่องแอร์เขาจะพับ
อ๋อจะมีจะมีไอ้สไอ้เขาเรียกว่าช่องแอร์คล้ายๆกับแอร์หลัง
อ่ามาซ่อมนี้เลย ใช่ครับใช่ใช่ประมาณนั้น
อ๋อเออควรเออข้อตรงนี้น่าจะมีเนาะ
ทางนี้ไม่มีมาแต่เป็นตัวท็อปมีมาครับ
ไอ้ที่ มีมาใช่ไหมครับอ๋อก็คือไอ้ตัวสองสองสองจุดหนึ่งถูกต้องไหมครับสองจุดหนึ่ง
ใช่ครับเป็นเพิ่มมา
สองจุดหนึ่งแอม
อ่าใช่ครับใช่หนึ่งแอม
อ่า อ่าสองจุดหนึ่งแอม เออ โอ้ ผ้านี่ก็ เออใช้ได้ใช้ได้
ตัว ถ้าถ้าเป็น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 ตัวท็อปเนี่ยจะเป็นสีแดงขึ้นมาเลย
เดี๋ยวนะขอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม ประทับใจตรงเนี้ย
ถ้าถ้าก็ตรงตรงนี้ใช่ไหมครับถ้าเป็นเป็นตัวท็อปเนี่ยเขาจะไม่ใช่ดำด้านนะครับพี่
เออเนี่ยเนี่ย ครับ
ใช่เขาจะเป็นอ่าเงาเงาขึ้นมาเลยก็คือจะมี
อ๋อแบบแบบคล้ายๆแบบ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคล้ายๆกับรีโวประมาณสักตัวกลางๆที่ว่ามันจะเป็น เดี๋ยวนะนะสี
อ่าใช่ครับจะสีเลื่อมๆใช่ใช่ใช่จะเลื่อมๆอย่างนั้นเลยเขาจะทำมา
ประมาณนั้นใช่ไหมครับเออ เออ แต่ แต่ผมรู้สึกว่าถ้าเอาแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
อันนี้เรามีเปลี่ยนได้นะ
เปลี่ยนได้เหรอครับ
ใช่ในในชุดแต่งอะครับคือชุดแต่งเนี่ยคือเราแค่ถอดตรงนี้ออก
อืม ครับ
ไอไอตรงนี้มันจะมีลวดลายมาให้ด้วยครับ
อ๋อคล้ายๆกับเป็นแบบ
ใช่
พวกอะไรนะอ่าคาร์บอนไหมเชิงเชิงเชิงคาร์บอนไหม
ไม่ ไม่ไม่อ่าเชิงเชิงคาร์บอนแต่ว่าไม่ไม่ใช่ลายแบบอย่างนั้นไม่ใช่ใช่ครับ
ครับ ไม่ได้ลายคาร์บอนอ๋อ
เขาจะเป็นอ่าเป็นมิติมาเลยอะครับคือจะ
อืม
อาจจะเป็นแบบ เหมือนประมาณว่าอ่าทำเป็นนูนขึ้นมาทำเป็นลวดลายขึ้นมาประมาณนั้นครับ
ครับ อ๋อ
ประมาณนั้น
ครับผมเออ เนี่ยผมชอบนะเบาะนุ่มมากเลยเหมือนแก้มเด็กอะ
<laughs>
ตรงนี้เดี๋ยวอ้าวไม่มีตรงนี้เหรอ
ไม่มีครับถ้าตอนนี้ Native ยังจะไม่มีมาครับ
เฮ้ย
ใช่
น่าจะมี
อ่า
<laughs> ที่รองแขน
ใช่ที่รองแขนจะเป็นพวกรุ่นพวกเป็นตัวท็อปอ่าเป็นเป็นพวกโคลาคอสอะไรไปเลยประมาณนั้น้
เออควรจะมี โอ
ใช่
เออ
ถ้าเป็น native
น่าจะมีว่ะนี่จริงๆก็น่าจะมีนะแต่ผม
<laughs>
เออเห็นเพื่อนมันออกไปแล้วตัวเองก็ คุยเคยสัญญากับเพื่อนนะว่าเราจะไปทดลองขับที่บ้าน
อืมครับ
แต่ปรากฏว่าไม่มีเวลาไปหาเพื่อนเพื่อนก็ออกเอทีตัวนี้แหละแต่เป็นน่าจะเป็นตัวนี้แหละมั้ง
อืม เขาได้ไปแล้วใช่ไหมครับ
ได้แล้วครับ
อืม
ได้แล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ไปทดลองขับ
อื
เนี่ยสิ่งที่ผมชอบคือแก้วน้ำมันควรจะวางตรงนี้
ใช่ครับตรงนี้
เออ มันไม่ใช่ตรงนี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่ถ้าถ้าเป็นเป็นรุ่น
ตรงข้างล่างมันไม่ใช่
รุ่นเก่าๆนี้เขาจะทำมาเป็นข้างล่างถูกไหมครับใช่
เออใช่ครับ นี่ควรเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
อันนี้ก็คือจะสะดวกสะดวกก็คือเรา
ใช่ครับ
จับได้เลย
เดี๋ยวนะแก้วประมาณเยติได้ไหม
ได้ครับเยติได้เลย
โอ้
แก้วเยติได้เลย
โอ้โห ควรจะ เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ฝากโตโยต้าด้วยนะครับ
ครับ
เจนหน้าครับ รีโวกระบะครับ ขอแบบนี้ <laughs> ขอแบบนี้ครับ แบบนี้จริงๆ เออ เดี๋ยวข้างหน้า ข้างหน้าก็จะมีที่วางแก้วสองจุดเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
นี่ครับ
อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างหน้าหน่อย
อืม
เออ บอก ข้างหน้าหน่อยครับ อ่ะ เฮ้ย
นี่ครับ
เอ้า แบบนี้เหรอ
ใช่ครับ
เอ้า แล้ว
ข้างหน้าจะเป็นที่วางแก้ว
เดี๋ยวอันนั้นก็ประมาณ
คู่
เดี๋ยวนะ ประมาณแก้วสัก
อันนี้จะเป็นแก้วกาแฟครับ
แก้วกาแฟอเมซอนประมาณเยส
ใช่เยติใช่ครับ
อเมซอน เยติน่าจะได้อยู่มั้งผมว่านะ
ใช่ เยติถ้าตายผมไม่แน่ใจว่าจะได้ได้หรือเปล่านะใช่
เออ เพราะว่าแก้วเยติมันอยู่บนรถผมอะดิ ครับ มัน
ก็จะมีมีที่วางแก้วข้างล่างก็จะมีอีกที่หนึ่งครับ
ครับ อ่า อันนี้ อันนี้พอโอเคอยู่
ใช่ ใช่จะเป็นตรงนี้
แต่ผมชอบของ Revo นะ สามารถวางขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรได้
อ่าอ่า
เออ ผมลอง ลองใส่แล้ว เออ ได้เว้ย
ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ ได้ได้ เดี๋ยว ตรงนี้เอาไว้ทำอะไร
อ่าตรงนี้ไว้วางของครับแต่ถ้าเป็นพวกอ่าเป็นพรีเมียมขึ้นไปอะครับ
ครับ
ตรงนี้เขาจะมีไฟจะมีอ่าใช่มีมีไฟสร้างบรรยากาศขึ้นมาแต่ถ้าเป็น luxury เนี่ยเขาจะมีเพิ่มมาแค่ตรงอ่าตรงนี้
มีไฟด้วย อืม คล้ายๆกับเหมือน เหมือนไฟประดับอะไรสักอย่างไหมประมาณนี้ไหมครับ
อ่าใช่ครับแต่แต่รุ่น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 นี้ก็คือทำได้ครับ
ครับ ครับ
ไปเพิ่มเพิ่มเพิ่มได้หลักร้อยหลักพันแล้วแต่ถ้าสมมุติว่าคนเขาก็
อืมหอ บางคนชอบใช่ไหมครับ แล้วก็จะไปเสริมเติมแต่งเอา
ใช่ครับ ใช่เสริมตรงนี้บางคนเขาก็จะเรียงมาตรงนี้ได้เลยประมาณเนี้ย
อืมอืม
ประมาณนั้น
ผมว่า ผม ผมว่ารู้สึกมันจะเปลืองๆหน่อยๆเนาะ เปลืองๆไฟ
ใช่อาจอาจอาจจะเป็นแบบหลัก
ครับ
เพิ่มมาหลักร้อยแล้วแต่คนชอบครับ
อืม เดี๋ยว พอเห็นจอคิดถึง Toyota Revo ตัว
ใช่ครับ
ตัวล่างเลย
จะเป็นจอเดียวกันใช่ครับ
ตัวเดียวกันไหม อ้าว
เป็นจอเดียวกัน
อ้าวเหรอ เออ ไม่มี มัน มัน
จะเป็นเฉพาะรุ่นสปอร์ตอ่าถ้าเป็นอ่า smart ขึ้นไปก็จะเป็นอีกอ่าเป็นอีกจอหนึ่ง
เป็นอีกจอหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่
เออ เออ แล้วแอร์นี่ผมรู้สึกคิดถึงอะไรนะ คิดถึง Toyota Corona Altis ประมาณนี้ไหม แต่ว่านะมันจะหรูกว่า
อืม
Altis หน่อย เออ รุ่นนี้มีระบบ push start เฮ้ย ไม่ขี้เหร่นะ มี push start ให้ รุ่นก่อนเนี่ยเป็นกุญแจหมุนอยู่เลย
ใช่ครับ
โอ้โห
ถ้าเป็นเป็น เอทีฟ มาจะเป็นสตาร์ทหมดแล้วตั้งแต่ตัวเริ่มต้นครับ
โอ้โห เฮ้ยยะ
อืม
เฮ้ย คลาสสิก เฮ้ย ไม่ใช่ World Class นะเนี่ย มีระบบการทรงตัวให้ตั้งแต่ตัวแรก
ระบบการทรงตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าไม่แน่ใจว่ามาให้ขึ้นมาน่าจะเป็นตัวแรกตัวแรก
ตัวแรก แล้วตัวนี้มีลำโพงกี่จุดครับ
ลำโพงมีมาแค่สองครับพี่
อ้าวส่งหน้าเหรอ
ใช่ครับ
เอ้า
อ๋อ
แล้วมันจะฟังเพลง
ถ้าเป็น
เดี๋ยวมันจะฟังเพลงไงเคาะเนี่ย
ถ้าเป็นตัวพรีเมียมขึ้นไปเนี่ยเขาจะมีมาสี่สี่หกตัวแต่ถ้าเป็นพรีเมียม
ครับ เท่าไหร่ครับ หกตัว
luxury เนี่ยก็คือหกตัวพิเศษของอ่าเป็นของไพโอเนีย
อ๋อ
ใช่เขาจะดังก็คือจะจะจะเพาะเพาะเป็นพิเศษที่ที่ได้ที่ได้เพิ่มมาเพิ่มมานะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ๋อ อันนี้ก็เป็นแอร์ออโต้เนาะ แอร์ออโต้
ออโต้ครับใช่
เฮ้ย ปกติมันเป็นแอร์หมุนนะ
อ่าถ้าเป็น
ถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิด
เป็นเป็นแอร์หมุนจะเป็นตัวเป็นตัวอ่า Smart ขึ้นไปครับ
อ๋อไม่แต่ก่อนผมจำถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นตัวตัวนั้นอ่ะ
ใช่ ใช่
เออ ที่ว่ามันมันเป็นแอร์หมุน เออ
ถ้าจะเป็นอันนี้ก็จะเป็นตัวตัวสปอร์ต
ครับ
นะแต่เพราะว่าโมเดลรถมาเนี่ยบางทียังลงไม่ทุกรุ่นเลยครับพี่เพราะว่าไอทีฟเนี่ยเขาจะมีโควต้าได้มาน้อยแต่ละโชว์รูมแต่ละ
อืม
dealer ใช่
อืม แต่ก็คือแบบถ้าลูกค้าจะเอาก็ต้องต้องสั่งต้อง
ใช่ครับ
รอเพื่อที่จะ
ใช่ต้องรอ
อ่าเอารถ ก็น่าจะประมาณสองเดือนได้อยู่มั้งเนาะ
สองครับสองสามสามเดือนครับถ้าตีไปใช่ครับสามเดือน
ประมาณ ประมาณสามเดือน อ่าถ้าใครจะจองก็คือต้องล่วงหน้าประมาณสามเดือนอ่า
สามเดือนใช่ครับ
เพื่อหารถอ่า
สามเดือนเพื่อหารถ
โอเคอ่าแล้วดูมาตรวัดอุ้ยผมผมเห็นครั้งแรกอย่างที่ผมบอกอ่ะผมเหมือนอะไรนะ อีซูดีแม็กตัวปีประมาณปีสองพันกว่าๆแต่ว่ารูปไอโครงสร้างอ่ะคล้ายๆกันนะแต่ว่ามาตรวัดอ่ะตัวนี้อ่านง่ายกว่าไม่เหมือน ดีแม็ก นะ ดีแม็ก อ่านยากนะยากกว่านะตัวนี้อ่านง่ายแล้วก็มีจอ เอ็ม ไอ ดี เขาเรียกใช่ไหมครับเออ
ใช่ครับ
เอ็ม ไอ ดี แสดงทั้งเวลา ออทิมิเตอร์
จะขึ้นตรงนั้นเลยครับ
ขึ้นทั้งหมดเลยเออมันไม่มันไม่มีตรงกลางนะมันมันมันไม่เกะกะเออในความรู้สึกผมผมผมกลับชอบแบบนี้มากกว่าแล้วก็ดูพวงมาลัยสปอร์ตมากขึ้นอันนี้อันนี้ก็เซลล์ทดลองเคยขับหรือยัง
ใช่ทั้งหมด เอ่อถ้าจะเป็นตัวเริ่มต้นมันจะเป็นธรรมดาไปเลยแต่ถ้าพี่ที่พี่ลองเป็นตัวท็อปแล้วเขาจะมีผ้าผ้าหุ้มเข้ามาถามว่าจับถนัดมือไหมก็คือพอดีมันจะพอดีมือเลย
พอดีมือเลยเหรอ
ใช่ครับจะพอดีมือเลยก็คือจะเป็นเข้าร่องเข้าร่อง
อ๋อก็คือมันคล้ายๆกับคล้ายๆกับรีโวใช่ปะประมาณมันจะมีนูนๆตรงเนี้ย
ครับ ใช่ครับนูนๆเข้ามาจะเป็นใช่เขาจะเป็นผ้าเสริมขึ้นมา
อืม อืมเออ
ทางฟังก์ชันพวงมาลัยเขาจะมีครบมาเลย
ครับ ครับอืมได้ข่าวว่าศูนย์ถึงร้อยดีกว่ารุ่นเดิมหน่อยๆแต่แปดสิบถึงร้อยยี่
นะครับ
drop ลงมากว่ารุ่นเดิมได้ข่าวมายังไม่เคยทดลองเลยเราตอบไม่ได้
แต่ถ้าถามว่าระยะอัตราการเร่งช้าครับอืด
อ่า อืดใช่ไหมครับ
ใช้อืดยอมรับเลยว่าอืดแต่ว่า
อืม
ถ้าขับในกรุงเทพเนี่ยโอเคแต่ถามว่าความประหยัดน้ำมันประหยัดประหยัดแน่นอน
เออ เพราะว่าเคยลองของแม่บ้าน ได้สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าอันนี้คือผมขับนะแต่ถ้าแม่บ้านก็น่าจะประมาณยี่สิบ
ครับ อ่ะขับเขาขับช้านะครับ
ครับสายสายเต่าฮะสายเต่าเออน้ำไม่รู้ว่าเขาเติมน้ำมันปั๊มไหนนะแต่เขาเป็นสายเต่าตลอดก็ไม่เกินไม่เกินร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ถ้าผมมาผมมาร้อยร้อยสิบร้อยยี่คือเราให้รถมันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพของมันเออ
ใช่สายเต่า
top speed ก็น่าจะอยู่ประมาณสักร้อยแปดสิบบวกลบหน่อยๆประมาณนั้นครับ
ใช่ประมาณนั้น
ช่องเก็บของครับใหญ่ไหม
ช่องเก็บของก็ ก็ไปครับ
ทั่วไปก็ประมาณเท่าเอ้ยแต่แต่แต่ว่า
ใช่
ถ้าเป็นตัว Yaris ตัวนู้น Yaris ตัวนู้นมันจะมีเหมือนคล้ายๆเป็นล็อก
อ่าช่องใช่ครับเป็นช่องตรงนี้มา
มันจะเป็นล็อกล็อกเออมันจะทำให้ดูแบบเกะกะ
ช่องเก็บของ
เออจริงไหมครับเออเออในในความรู้สึกผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกะกะมันไม่สามารถเก็บเล่มคู่มือได้อ่ะควรจะเป็นอย่างนี้อันนี้ฟูพูดตรงๆเอออันนี้คือพลใช่
ฮะ ใช่ครับถ้าเป็นยาริสเขาเขาจะมีมีช่องช่องมาให้
ใช่ครับใช่ใช่เออ อันนี้ก็ผมว่ามันห่างมือไปเนาะ มันห่างมือไป
ทางนี้นะครับ
ใช่ครับมันห่างมือไปหน่อยรู้สึกมันจะห่างๆอันนี้ยังเป็นที่ปัดน้ำฝนแบบไม่มีหน่วงเวลา
ยังครับ
ยังไม่มีแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นตัว
ใช่
พรีเมียมขึ้นไปก็จะมีใช่ไหมครับประมาณนี้ไหมอันนี้อันนี้
อ่าประมาณน่าจะอ่าถ้ายังพรีเมียมผมยังไม่เคยลองระบบอะไรเขามากมายนะเพราะว่ารถที่โชว์มาเนี่ยทางทางเซลล์ตอนนี้ก็ยังจะไม่ค่อยมีเริ่มเริ่มเล่นกัน
อือฮึ อืม
ใช่ประมาณนั้น อันนี้ก็น่าผมก็ยังให้คำตอบไม่ได้นะในในส่วนตรงนี้ใช่เพราะว่าผมก็ยังไม่ไม่ไม่เคยเล่นโดยครบเลย
อ๋อ ครับ อืมก็คือ
เพราะว่ารถรถมาเนี่ยปุ๊บลูกค้าก็คือมาเอาไปแล้วอะไรเงี้ยก็คือ
อ๋อก็คือยังไม่ได้ไม่ได้เห็นรูปร่างหน้าตาว่าเออมันเป็นอะไรยังไงแบบไหน
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ใช่เพราะรุ่นนี้ค่อนข้างที่แบบลูกค้าเขา
เออ
ขายดีอะครับลูกค้าคือต้องการ ต้องการมัน
โห
ก็คือมาลงปุ๊บวันนี้ก็เซลล์ยังไม่ไม่มีเวลาที่จะเรียนรู้อะไรมากมายใช่ใช่ครับ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทดสอบอะไรกันมันเลยอ๋อ
ประมาณนั้น
ครับอืม
ยังเป็นรุ่นที่จะต้องอ่าเรียนเรียนรู้ไปอีกสักพักหนึ่ง
อือฮึโอ้โหครับผม เออเพิ่งเห็นนะครับว่ารถนี้ เดทเลดเลด เดทไลน์อ่ะมันอยู่ redline มันอยู่ที่ประมาณหกพันนิดนิดหกพันหกพันเอ็ดหกพันสอง เพิ่งเห็นแต่ถ้าเป็นรุ่นก่อนๆมันจะมันจะประมาณหกพันสี่หกพันห้า รุ่นนี้เพิ่งเห็น อ่ะอันนี้สำหรับสำหรับคนที่ช่างสังเกตอย่างผมนะแต่ว่าคนอื่นผมไม่รู้ ที่วางแก้วตรงนี้ก็ประมาณสักแก้วเยติแก้วเอ้ยแก้วเยติไม่น่าได้มั้งไม่ได้ต้องเป็นแก้วอเมซอนหรือไม่ก็
แค่อเมซอนครับ
หรือไม่ก็แก้วอะไรนะแก้วอ่าเซเว่นประมาณนั้น เออเอ้ย ชอบอ่ะ ฝากการบ้านถึงโตโยต้าด้วยนะครับ ขอเป็นเจนหน้า เจนหน้าของ Revo ครับ ขอเป็นไม่เอาแบบไม่เอาแบบนี้ก็ได้ เอาแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าแบบเนี้ยโอกาสที่สปริงมันจะเสียก็ค่อนข้าง
อ่าค่อนข้างมีมีมีโอกาสใช่ครับมีโอกาสที่จะเสีย
มันก็ ก็ก็มีมีโอกาสกว่า ใช่ครับ แต่ก็ควรควรจะเป็นแบบเดิมนี่แหละไอ้แบบเนี้ยดีแล้ว
แบบ
เออ เนี่ยแบบนี้ก็ดีเนาะดันเข้าดันออกดันสบายไป
ใช่ครับใช่
ดันดันมันมีความสุขอ่ะ เออ แต่ตรงข้างๆตรงนี้เนาะ อันนี้มันเป็นไม่ไม่ออโต้เนาะ ก็เป็นแบบออโต้บานเดียว แล้วก็นอกนั้นก็คือเป็น
ใช่ครับกด
สี่บานอ๋อเออ อ๋อ อันนี้ก็คือไอ้ปลดล็อก
ล็อกครับ
ข้างหลัง
ใช่ครับ
เออ
เป็นล็อกกระจก
ล็อกก็อ๋อล็อกกระจกเฉยๆอ๋ออ๋อไม่ใช่
ใช่ครับเปิดล็อกกระจก
ไม่ใช่เปิดข้างหลังนะ ข้างหลังก็จะมีปึ๊กเหมือนปกติใช่ไหม
ข้างหลังก็จะเป็นปกติ
แบบ
ข้างข้างล่างครับถ้าเปิดเปิดฝากระโปรงหลังใช่ไหมครับ
อืม อ่าใช่ อ๋อ นี่ไงอยู่นี่
ใช่
เออเออเออเพิ่งเห็น เพราะว่าตัวที่เป็น A อ่า ตัวที่เป็น Yaris ตัวห้าประตู มันต้องไปเปิดข้างหลัง
ครับ
ผมก็บ้านนอกไงตอนนั้นผมก็ไปพยายามเปิดไง
ใช่
เฮ้ย ไม่เจอ อยู่ตรงไหนเนี่ย ไม่เจอ ไม่เจอ เพิ่งไปถามเพิ่งไปถามคนที่เขาเคยใช้ อ๋อต้องข้างหลัง
ข้างหลังนะ
อืม เราก็ไม่ไม่มีความรู้เพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้ใช้มันตรงนั้น ไม่ได้ค่อยได้ใช้บ่อยเพิ่งกลับไปใช้เมื่อไม่นานก็ลองลองขับลองอะไรก็ เออ เดี๋ยวนะ ขอถามนะครับ น้ำมันเครื่องรุ่นนี้ใช้กี่ลิตร
น้ำมันเครื่องใช่ไหมครับอ่าปกติแล้วนะเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ครับครับ ใช่ครับ ครับ
ถ้าเรื่องน้ำมันเครื่องเครื่องยนต์เซลล์นี่ไม่
อย่างน้อยอย่างน้อยอย่างอย่างน้อยนี่คือเป็นการบ้านให้กับลูกค้าแล้วก็เผื่อลูกค้าถึงเวลาเรามาเฮ้ยเราได้รู้แล้วว่า
ยังไม่ค่อยใช่
Yaris Ativ กับ Yaris อะใช้น้ำมันเครื่องเท่าไหร่ เพราะว่าศูนย์ที่ต่างจังหวัดเติมน้ำมัน Yaris Ativ เอ้ยน้ำมันเครื่อง Yaris Ativ เอ้ย Yaris Yaris ปกติ ให้เกินประมาณ อ่าประมาณเนี้ยเกินเลยไปครึ่งหนึ่งอ่ะ
เลยไปครึ่งของขีดใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ ขีดบนสุดด้วยนะ ไม่ใช่ขีดล่างนะ
อ่าครับ
ขีดบนสุด มันใช้ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
ผมก็ยังสงสัยอยู่
ถ้าเกินไว้มันก็ดีนะสมมติว่าสำหรับเครื่องยนต์ผมว่าน่าน่าจะโอเค
เออเพราะว่าผมผมเอง
ประกัน
ปกติก็รีโวมันก็ใช้แค่พอเสมอขีด
เสมอขีดนะถ้าเป็นพวกกระบะนะ
ใช่ครับ ครับเสมอขีดครับ แต่ว่าพอเป็นตัวตัวที่แม่บ้านผมใช้กลับกลายเป็นว่า เออมันใส่สูงกว่าขีด ก็เลยสงสัยว่าเป็นทำไมต้องสูงกว่าขีดอ่ะมันก็ต้อง
อันนี้ผมว่าน่าจะอ่าถามพวกช่างช่างเครื่องยนต์โดยตรงเลยครับเพราะว่าทางศูนย์บริการเนี่ยเขาจะทำไปให้เผื่อเผื่ออยู่แล้ว
อ่า อ๋อเผื่อมันมันหายมันโน่นนั่นนี่
ใช่ครับใช่เพราะว่าบางคนเขาขับเนี่ยบางคนเขาไม่ได้มาเช็คตลอดเวลา
อือฮึ
ถูกไหมครับใช่พอบางคนขับไปถึงลืมลืมปุ๊บอ่ะอย่างสมมติเกตกน้ำมันตกขึ้นมาอย่างเงี้ย
เครียด <laughs> เครียดครับเครียดไม่ได้เครียดแบบเครียดมากเครียดมาก
ใช่
เออเพราะว่าก็เคยมีเคยมีคนที่ไม่ค่อยดูแลรักษารถเนาะก็
ใช่ครับจะมีจะมีใช่บางคน
มีแน่นอนครับไม่ใช่ว่าไม่มีมีแน่นอน อ่า
ทางช่างเขาอาจจะแบบว่าใส่ไปเกินไปให้บางคนก็ขับเกินระยะเวลาที่อ่าที่จะจะต้องเข้าศูนย์อะไรเงี้ยเขาจะมีเผื่อไป
อือฮึ อือฮึครับอืม เออ โอ้เซลลครับถ้ามี รถให้ทดลองขับ อยากทดลองขับเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่เคยทดลองขับรุ่นนี้เลยเพราะว่าเคยขับแต่ปีสองพันยี่สิบเอ็ด
อ
แล้วรุ่นนั้นืผม
ม
ให้คำตอบไปว่า ร้อยสี่สิบนิ่งนะไม่ใช่ไม่นิ่งครับวิ่งเลยครับพระรามสองขนาดถนนทุเรศนะ ทุเรศจริงๆนะ
พระรามสองถนนพระรามสองรู้กันอยู่นะครับ
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
ใช่
เป็น
ถ้าครับผม
เนี่ยเนี่ยมันมันผมก็เลยบอกว่าเออถ้ามีรุ่นเนี้ยเราจะได้เปรียบเทียบจากรุ่นก่อนว่ามันดีกว่าหรือมันมีข้อที่ด้อยกว่าเพราะว่ารุ่นนั้นน่ะผมให้คำตอบไปว่าความเร็วที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงมันยังเงียบอยู่ในภายในห้องโดยสาร
อืม
รุ่นนั้นน่ะให้คำให้คำตอบไปแล้วแต่ส่วนรุ่นนี้ผมไม่แน่ใจเพราะเรายังไม่เคยทดลองขับและไม่เคยไปสัมผัสกับมัน ครับ
ถ้าว่ารถทดลองขับตอนนี้ทางโชว์รูมยังจะอ่ายังยังไม่มีนะครับพี่ใช่ใช่ถ้าถ้ารอรอรอสักพักหนึ่งอ่ะ
ครับไม่เป็นไร ครับ
อ่าถ้ารอรถลงมาอย่างเงี้ยทางทางเราจะได้ request ขึ้นไปทางโชว์รูมโดยตรงว่าอ่าลูกค้าเขา request มาเรื่องการทดลองขับ
ครับใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วถ้าสมมติพวกรถ test drive เนี่ยคือจะต้องโทรโทรโทรมานัดก่อนครับใช่เพื่อเพื่อการทำอ่าทำทำคิวไว้
ครับ อืม ครับ
ประมาณนั้นครับเพราะว่าถ้าเวลาเนี้ยณเวลาตอนเนี้ยครับยังยังเรายังไม่มีให้ทดลองขับอยู่แต่ถ้าไปโดยตรงเลยก็คืออ่าบางบางนาครับ
อืม อ๋อบางนา
เขาจะใช่ครับจะมีเขาจะมีทุกทุกรุ่นเลยของโตโยต้า
ครับ ทุกรุ่นอืมอ๋อไอไอตรงเอไลท์ใช่ไหม
อ่าใช่ครับตรง
อ๋อ
ช่วงตรงไอไบไบเทคอะไรครับตรงตรงนั้นนะครับใช่ครับ
อ่าครับผมเพิ่งผมเพิ่งไปมาล่าสุด
ใช่ใช่ใช่
ไปสลาล่อมมา
ใช่ครับ
แล้วก็ <laughs> ไปเห็นพวกขับชนกลวยอะไรเพียบโอ้โหสนุกครับ
ถ้าถ้าทดลองขับโดยตรงต้องต้องเป็นที่นั่นครับถ้าทางทางโชว์รูมโดยตรงคือจะเขาเขาจะมีเป็นบางรุ่นครับ
อ๋อ อือฮึ
ใช่แต่ถ้าเป็นของเอทีตอนนี้ยังไม่มี
อืม
ทางโชว์รูมเรา
อ๋อ
ใช่
เอออ๋อเออออกกิจกรรมนั้นเซลล์ขับไม่ได้นี่หว่าไอสลาล่อมเซลล์ไม่สามารถเข้าร่วมได้
ใช่ครับใช่ใช่
เขาไม่ให้ขับเออเพราะว่ามันรู้รถกันเยอะแล้วไงเขาก็เลยไม่ให้ขับ แต่พวกเออแต่พวกลูกลูกค้าเขาก็ไปลง ไปลงชื่อผมผมคนหนึ่งแต่ว่าก็คือ อ่าเราพยายาม ให้ได้เลขไอ้ลักไอ้ luxury number อะไรของเขาอะ
ครับ
เออให้มันให้มันได้ตรงปรากฏว่าไม่ตรงครับขาดไปอีกสาม
อื ม
ศูนย์จุดศูนย์สาม จะได้บัตรเติมน้ำมันไม่ได้
อืม
อ่าตามจริงก็ตามวันนี้ก็ลงทะเบียนก็ได้แต่ว่าไม่ได้คิดว่าเออควรจะพักผ่อนก่อนเพราะว่า ต้องรอให้ดูสถิติก่อนว่ามันเป็นยังไง เราค่อยไปสู้กับเขา เออ จะไปแก้มืออยู่ครับ ไม่ได้ไปแก้ <laughs> ไปแก้มืออยู่
<laughs>
เสียดายเนาะถ้ามีรถทดลองขับ มันก็จะสามารถตอบโจทย์ได้มากกว่านี้ ผมก็จะสามารถ
ใช่ครับ
อ่า อย่างน้อยหนึ่งตอบโจทย์ เอฟ ซี ได้สองตอบโจทย์ตัวเองด้วยว่า เออ ถ้ามันดีเรามีตังค์มีงบซื้อเพิ่ม เพราะผมตั้งใจว่า Ativ มันจบสำหรับผมละ ช่วงล่างดีแน่นกระชับ ถึงแม้ว่ารถจะน้ำหนัก ไม่ไม่สูงมาก ไม่ไม่เหมือนพวก Revo ซึ่งมันประมาณตันแปดกับสองตัน รถนิ่งมากชอบ คือซื้อไปไว้ให้กับแม่ เพราะว่าแกก็ไปโรงพยาบาลค่อนข้างบ่อยอะอย่างน้อยก็มีรถไว้สักหนึ่งคัน
ครับ
เอาไว้ให้แกขับรถไป อย่างน้อยก็อ่ะไปขับอะไรเงี้ยแล้วรถละห้าแสนกว่าบาทก็ไม่ได้แพง แล้วภาษีก็ถูกด้วย ภาษีถูกมาก เออ เพราะว่าเพิ่งไปเช็ครถกับของของแม่บ้านไงหนึ่งพันไม่ไม่หนึ่งพันสองอ่ะเออโอเค ไม่แพงมาก รับได้ ก็ยังไงก็ขอบคุณเซลล์นะครับ วันนี้ก็ได้ความรู้เยอะเลย
ครับ
แต่ถ้ามีรถทดลองขับบอกผมด้วยนะ
ได้ครับได้ครับได้เลยอย่างนี้
<laughs> โอเคครับ อ่า ก็ขอจบเป็นเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
ครับ